แปลกแต่จริง นะครับ ไหนดูตัวลูกศรสิ
สอนก็ไม่รั่ว
ไม่รั่วนะ แต่เวลาจอด2 วัน 3 วันซึมหมดใช่ไหม ใช่ไหมฟิล์ม
ใช่ครับ
นั่นแหละมันเกิดจากรอยรั่วนิดๆออกทีละนิดทีละนิดทีละนิด2 วัน 3 วันรั่วหมด แต่เวลาเรามาจุ่มหางี้หาไม่เจอ3 รอบแล้วนะนี่ยางเนี่ย
คันนี้เนี่ย
ฮะ
คันนี้เลยดิ
ชักคันนี้เลยนั่นแหละหาไม่เจอ เปลี่ยนเลย แปลกแต่จริงนะครับ เปลี่ยนให้เลย หมดปัญหา นี่ เปลี่ยนจบ ทำดูด้วยเด้อรอบๆเนอะ3 รอบแล้วที่แกเอามาน่ะหาไม่เจอแบบนี้แหละ แล้วก็ รอบแรกหาไม่เจอเปลี่ยนลูกศร รอบสองหาไม่เจอ อีกรอบอันนี้รอบที่3นั่นแหละ เปลี่ยนเลยครับ